ใครเป็นสาวกรองเท้าเสริมส้น แต่กลัวว่าใส่แล้วจะดูตัน แต่เดินแล้วไม่มั่นคงบ้างวางใจได้เลยเพราะรองเท้าคู่เนี้ยใส่แล้วดูเพรียวขึ้น
วัง
แถมยังเดินได้คล่องกว่าที่คิด ทุกคนดูดีไซน์รองเท้าคู่นี้สิ พื้นรองเท้ามีลูกเล่นเป็นแบบคลื่นๆทำให้ช่วงขาดูเรียวขึ้นแบบเนียนๆ เสริมความสูงของพื้นให้ 7.5 เซนเลยตัวพื้นไม่ได้ดูแข็งทื่อเหมือนรองเท้าส้นตึกทั่วไปนะ
แล้ว
วัสดุรุ่นเนี้ยจะเป็นงานหนัง PU หนังนิ่มมาก ตัวพื้นเป็นพื้นยางกันลื่นอย่างดีไม่ต้องกลัวลื่นเลยนะ แล้วรุ่นเนี้ยมีให้เลือกกัน 3 สีเลย จะมีสีแชมเปญ สีขาว แล้วก็ลายเสือ ตัวส้นรองเท้าที่ดูสูงอะแต่ความจริงแล้วอะพื้นเป็นแบบแพลตฟอร์ม ช่วยลดความชันทำให้เราเดินได้สบายเหมือนใส่รองเท้าส้นเตี้ย แล้วน้ำหนักเบาด้วยนะ ไม่ได้หนักอย่างที่คิดแน่นอนอ๋อแล้วข้อดีอีกอย่างของรองเท้ารุ่นเนี้ยคือมีสายรัดส้นด้านหลัง ช่วยให้กระชับเท้า ไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดเวลาเดินหรือเวลาวิ่งเลย บอกเลยว่ารองเท้าคู่เนี้ยตอบโจทย์คนอยากเพิ่มความสูง
เลย
แต่ยังคงความใส่สบายในการเดินเลยคือรองเท้าคู่เนี้ยดีไซน์สวยโดดเด่นใส่สบาย
สรุป
คุ้มค่าเกินราคาจริงๆสินค้าพร้อมส่งในไทยด้วยนะ
เป็น
ร้านเนี้ยส่งไวมาก แปะพิกัดไว้ที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายคลิป